สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่ทาพาเลาะ เอฟซีใหม่ เอฟซีมาเก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หาเห็ดเด้อครับพี่น้อง หาเห็ดตาบครับ หาบ่ไกลดอก เห็ดตาบออกอยู่กลางบ้าน อยู่วัดนี่แหละครับ เห็ดตาบ เห็ดไข่ เพิ่นหาเห็ดครับ สุบัน ลุงบันเพิ่นมาหาเห็ดแต่เช้าๆ ได้บ่ คือถือคุไปอย่างดีเด้อนี่พี่น้อง ถือคุถือบ่วง นี่ เข้าดอนนี่ละ เข้าดอนหน้านี่ ดอนนี่ละ เพิ่นหาเห็ดครับพี่น้องเอ้ย หาเห็ดตาบนำกันครับพี่น้อง เขาว่าเห็ดตาบออก มื้อนั้นเพิ่นมาลอยเอากลางคืนครับพี่น้อง เพิ่นได้ 10 กว่าดอกบ่ ได้แกงอยู่สองสามถ้วยอยู่ว่าซั่น โอ้ เพิ่นมาลอยเอาเลยครับพี่น้อง บ่บอกไผเลยครับว่าเห็ดออกก็ได้ หาเห็ดไปนำกันครับ เบิ่งครับ เพิ่นหาเห็ดตาบครับเนาะ ติดตามชีวิตคนหาเห็ดตาบครับ เห็ดตาบ เห็ดปวก เพิ่นบ่ได้หาไกลดอก เพิ่นหาแต่นำวัดนี่ล่ะ แต่เก่าก็โพนในโค้งกกแต่นั้น
คือผมโคบ่ให้เลย
สิโคแพงไว้นี่ โอ้ มื้ออื่นบ่ เลขไทยบ่ มาขอบ่ ขอปวก ปวกงามเด้อนี่ จอมปลวก มันหกแฮงโพดเนาะลุงบันเนาะ ฮะ ย่างดอนลุ่มพุ้น ดอกกระเจียวเนาะ งามบ่ เอาเมือปลูกไว้วัดในติ ต้นละ 50 บาท ขายกันละ <coughs> ดอกกระเจียวใหญ่เนาะ
ปลูกไว้หลายใส่ห่าน
พุ้นเด้มันหวนออก ไปย่างลงมาดอนลุ่มพี้ พี้ โอ้ย มันได้หกนะ บักเหมาก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย บักเหมาครับ เบิ่งบักเหมากำลังออกครับพี่น้อง บักเหมาป่าครับ บักเหมาป่า หมดเลยครับพี่น้อง เดือน 9 เดือน 10 เดือนกันยา สิงหา กันยา ตุลาพุ้นเด้อครับ มันสุกนี่บักเหมานี่ หาเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง เบิ่งเห็ดตาบ เห็ด ฮะ เป็นหยัง โอ้ บ่ทันแก่แล้ว กำลังออก นั่นในกกโพธิ์นี่ ย่างไปทางกกโพธิ์ หัวกุดคุปะแกนหั่นไป วัดโคกสะอาดก็สิเป็นป่าแบบซี้เด้อครับพี่น้อง ป่าเพิ่นจ่งไว้เห็ดตาบออกครับ ให้เห็ด เห็ดเผิ้งครับ เห็ดละโงก เห็ดตาบ เห็ดกอ เห็ดหน้าอิดหน้ามองครับพี่น้อง เห็ดตามธรรมชาติ แต่ว่ายุงก็สิหลายๆ แหน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นป่าเนาะครับ ป่าอยู่กลางบ้านเด้อครับพี่น้องเด้อ ป่าอยู่กลางบ้าน ก็เลยมีเห็ดออกครับ เห็ดออกตามฤดูกาลเด้อครับพี่น้อง เห็ดละโงกเพิ่นก็เอาเสื่อมาปล่อยใส่เนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็เก็บ สังกะรีเพิ่นมาเล่นนำก็เห็ดออก เพิ่นก็ให้สังกะรีเก็บเนาะครับ มีกุฏิพร้อมหลังหนึ่ง เอาไว้บ่อนอ่านหนังสือเล่นครับพี่น้อง เว้นมาก็มาหาอ่านหนังสือเล่น มีป่าบักนงบักนัดเด้อครับพี่น้องเด้อ ยามบักนัดออกนี่ หูย เอาครับ ขนไปเป็นกระสอบครับบักนัดนี่ ครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่น้อง คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ